สวัสดีครับ โรงเรียนสอนคนตาบอดส่วนมากอาจจะมองนะครับว่าเด็กตาบอดที่อายุยังน้อย หรือว่าต่ำกว่า ห้า ปีนั้นยังไม่พร้อมที่จะเข้าโรงเรียน แต่ก็ยังมีโรงเรียนสันติจินตนา โรงเรียนสอนคนตาบอดขนาดเล็กที่อยู่ที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ ที่โรงเรียนนี้เขามองว่าการเข้าเรียนตั้งแต่อายุยังน้อยนี่แหละ ถือเป็นกลเม็ดสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กที่ตาบอด อะไรคือปัจจัยที่ทำให้โรงเรียนแห่งนี้นะครับมีหลักคิดและก็มุมมองที่ต่างออกไปครับ อาจารย์ครับ โรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาที่จังหวัดแพร่เนี่ยแนวคิดของเขาเนี่ยมันเริ่มต้นมากี่ปีแล้วฮะและมันเริ่มต้นมาจากอะไร
ก็ จริงๆเริ่มต้นก็ประมาณเกือบสิบปีแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าแนวคิดเนี่ยมันก็ย้อนหลังไปไปไปไกลกว่านั้นโรงเรียน
ครับ
สอนคนตาบอด ในลักษณะนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นโรงเรียน โรงเรียนประจำเหมือนกับเป็นทางเลือกเดียว
ครับ
ของคนตาบอดเพราะว่าสมัยก่อนโน้นเนี่ยเขาเชื่อว่าคนตาบอดไปเรียนร่วมกับใครไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นก็ต้องมีโรงเรียนเฉพาะ
ครับ
นะฮะคือเขาเชื่อว่าไอ้การที่อยู่ในที่เฉพาะเนี่ยมันเหมาะสมที่สุดนะครับ ต่อมาเนี่ยรัฐบาลเขาก็ขยายแนวคิดการออกไปเรียนร่วมกับบุคคลทั่วไปมากขึ้นรุ่นผมเนี่ยก็ได้พบกับประสบการณ์ทั้งสองแบบ
ครับ
นะครับ ต่อมาแนวคิดอีกแบบหนึ่งก็ซึ่งกำลังเฟื่องฟูอยู่ในขณะนี้ก็คือการจัดการศึกษาแบบ แบบเรียนรวมหรือ inclusive education ก็คือทำให้โรงเรียนทุกแห่งเนี่ยมันสามารถรองรับคนทุกคนได้
ครับ
เรามีความเชื่อว่าคนตาบอดทำอะไรได้มากกว่าที่คนคิด
ครับ
เรามีความเชื่อว่าคนตาบอดสามารถจะพึ่งตนเองและก็เป็นที่พึ่งของครอบครัวชุมชนสังคมได้
ครับ
เรามีความเชื่อว่าการตาบอดนั้นไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความดีความเลว เราเชื่อว่าคนตาบอดสามารถพัฒนาไปเป็นขอทานหรือเป็นบัณฑิตก็ได้
ครับ ครับ
แล้วเราต้องการสร้างทางเลือก โดยวิธีการที่เราคิดว่าในเมื่อเราเป็นคนตาบอดผ่านร้อนผ่านหนาวมารู้ทุกข์รู้สุขรู้ว่าอะไร เหมาะอะไรไม่เหมาะเนี่ยเราก็น่าจะต้องสร้าง เงื่อนไขที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพที่มีคุณภาพและเผอิญคุณสันติกับกับภรรยาของท่านเนี่ยคือคุณจินตนาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีจิตเป็นกุศลก็บริจาคที่ดินให้กับเราและชื่อของสองท่านมารวมกันมันก็เป็นมงคลใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
สันติจินตนาก็คือมีมีมีความคิดใฝ่
ก็เลยเกิดเป็นโรงเรียนนี้ขึ้น
สันติใฝ่ความสงบสุขใช่ไหม
ครับ ครับ
จริงๆมันเป็นชื่อสองสามีภรรยานะ
ครับ
นะครับแต่พอเอามาแปลเป็นเอามาเป็นชื่อโรงเรียนแล้วมันเออมันเข้าท่าดี
การเปิดรับสมัครเด็กตาบอดที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ขวบเข้าโรงเรียน โรงเรียนหลายแห่งอาจจะมองว่าเป็นปัญหา และดูเหมือนจะเป็นภาระที่หนักเกินไปนะครับ แต่สำหรับคุณครูที่นี่พวกเขาเชื่อนะครับว่าเด็กที่จะมีพัฒนาการที่ดีได้นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของอายุ หากแต่เป็นเรื่องของการฝึกฝน ว่าเด็กคนนั้นจะได้รับการฝึกฝนมามากน้อยแค่ไหน
ค่ะโรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจิตนาจังหวัดแพร่นะคะ มีนโยบายรับเด็กตั้งแต่อายุ สามถึงสิบสอง ปี มีคนเอาสองขวบมาละมาฝากเราก็รับ แล้วก็กลายเป็นว่าเราก็รับตั้งแต่สองขวบเป็นต้นมาเลย รอเด็กแต่ละแต่ละวัยแต่ละ มาฝึกพร้อมๆกันเนี่ย จากเด็กที่มาจากบ้านแล้วไม่มีประสบการณ์ ไม่มีพื้นฐานในการช่วยเหลือชีวิตประจำวันด้วยตัวเองเลยเนี่ย เราจะเห็นว่าเด็กที่มีอายุน้อยเนี่ย จะสามารถพัฒนาได้เร็วกว่าเด็กที่มีอายุมาก ถ้าเด็กที่มีอายุมากอย่างเช่นสิบขวบขึ้นไปเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับการฝึก เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็เลยมีความคิดว่าก่อนที่จะเรียนทักษะทางวิชาการเนี่ย เราก็จะมาฝึกทักษะการช่วยเหลือตัวเองก่อน เราอยากได้เด็กตาบอดที่สมองสภาพร่างกายปกตินะคะ ตั้งแต่อายุตั้งแต่สองขวบขึ้นไปมาฝึกก่อน เพราะว่า เมื่อเด็กเนี่ยได้ฝึกเตรียมความพร้อม ได้ฝึกกล้ามเนื้อมือ ได้ฝึกทำกิจวัตรประจำวันเนี่ย เพราะการจะอ่านเขียนอักษรเบรลได้นั้น กล้ามเนื้อมือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเด็กที่มาเมื่ออายุมากแล้วเนี่ย ประสาทสัมผัสทางมือกับ การสั่งการของสมองเนี่ยมันจะไม่สัมพันธ์กัน มันก็จะทำให้ฝึกยาก แล้วเด็กก็เกิดการเบื่อหน่าย แล้วก็ไม่ยอมรับการฝึกของครูด้วย เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเนี่ยเรายินดีที่จะรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่สองขวบขึ้นไป เพื่อมารับการฝึกเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเรียน ตาม ขั้นตอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมมุติว่าเราเอาเด็กมาจากบ้านเด็กห้าคนหนึ่งห้าอายุเด็กชายเด็กหญิง เอ อายุห้าขวบ กับเด็กหญิง บี อายุห้าสองขวบ แล้วก็เด็กหญิง เอ เนี่ยไม่ได้รับการฝึกฝนอะไรเลย ซึ่งอายุห้าขวบแล้ว กับเด็กหญิง บี ก็ไม่ได้รับการฝึกฝนอะไรเลยเหมือนกันสองขวบแล้ว เราเอามาเริ่มฝึกให้รู้จักเข้าห้องน้ำว่านี้ห้องน้ำนะชักโครกเข้าแล้วต้องทำยังไง อึแล้วต้องล้างก้น ฉี่แล้วต้องล้างก้น เสื้อผ้าใส่ยังไง กระดุมติดยังไงอ่ะ คือเอามาฝึกพร้อมกันเนี่ย เด็กสองขวบกับเด็กห้าขวบก็ทำได้ไม่ต่างกันเลยนะคะ
นะ
อาจารย์ครับและอย่างทุกวันนี้เนี่ยน้องๆที่ตาบอดเนี่ยเขาเรียนรู้อะไรจากโรงเรียนสันติหมายถึงว่ากิจกรรม ประจำวันนะฮะคือเขาเรียนรู้อะไรกัน
เขาก็เรียนหลักสูตรทั่วไปของกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ
ครับ
แปดสาขาแปดสาระ นะแล้วก็เรียนทักษะเฉพาะด้านที่มีความจำเป็น ในการ ทำให้เกิดเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นอักษรเบรลไม่ว่าจะเป็นการใช้พิมพ์ดีดสัมผัสแล้วก็รวมไปถึงคอมพิวเตอร์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหว นะหรือง่ายๆก็คือการเดินทางโดยใช้ไม้เท้าขาวอย่างนี้แหละ
ครับ เหมือน
ทักษะชีวิต
ครับ ครับเหมือนกับการเรียนรู้ที่จะมีที่จะมีชีวิตที่จะใช้ชีวิตได้ใช่ไหมครับ
นะฮะ ถูกต้อง ทักษะถูกต้องทักษะชีวิตเพราะว่าคนตาบอดหลายคนเนี่ยถูกคาดหวังให้นั่งอยู่กับที่ เขาเอาไปวางแหมะไว้ที่ไหนก็ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยความสงบเสงี่ยมเจียมตน
ครับ ครับ
ใช่ไหมจะไปปีนป่ายไปซุกซนก็หาว่าไม่เจียมตัว
ครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
จริงๆมันไม่จำเป็นใช่ไหม
ไม่จำเป็นครับผมวิ่งหกเขมรตีลังกาตกคะนามาไม่รู้จะกี่ครั้งตกต้นไม้มาไม่รู้จะกี่ครั้ง
ครับ ครับ
ตกบ้านมาจากชั้นสองหัวแตกหัวโนมาไม่รู้จะกี่ครั้ง
ครับ
ไม่เห็นมันจะเป็นอะไร
เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งตาบอดนี่แหละมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามุมมองของคนภายนอกเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคนตาบอดเนี่ยพัฒนาการในการเรียนรู้อาจจะช้ากว่าคนปกติ
นั่นที่ผมเรียกว่าเวทนานิยม
ครับ
เวทนานิยมก็คือแนวคิดที่เอาความรู้สึกเป็นฐาน
ครับ
ไม่ได้ประกอบด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักการนั้นเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
สถิติก็ไม่เคยบอก อะไรก็ไม่ได้เคยกล่าวออกมาอยู่ดีๆก็คิดเอาว่าหรือเขาบอกว่า
ครับครับ
หรือมันน่าจะเป็นใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่แหละที่ผมเรียกว่าเวทนานิยม
ครับ
เวทนาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าสงสารนะครับ
ครับ
ก็คือวิธีคิดที่เราเรียกว่าฐานความรู้สึกเอาความรู้สึกเป็นฐาน
เอาความรู้สึกมาเป็นที่ตั้ง
เป็นฐานเป็นที่ตั้งถูกต้องครับ
อย่างผู้ปกครองบางคนที่อาจจะมองว่าเฮ้ย ลูกของฉันลูกของผมเนี่ยเอาเอาเก็บไว้บ้านก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งเอาออกไปเรียน
ผู้ปกครองเขาก็ลืมคิดไปว่ายังไงเขาก็ตายก่อนลูกอยู่แล้ว ตามหลักอนิจจังนะฮะ
ครับ
แต่เขาสำคัญไปว่าเขาจะสามารถอยู่ดูแลลูกเขาไปตลอด อันนี้ก็เป็นความรักบวกกับความไม่รู้ คือความรักบวกเวทนานิยม นะอันนี้ยังดีที่ผมไม่ผมไม่บอกว่าความรักบวกความโง่เขลานะฮะ คือถึงยังไงเราเป็นพ่อแม่นี่เราก็ตายก่อนลูกอยู่แล้ว
ครับ
คุณจะไปหวังดีอะไรกับลูกกันนักกันหนาที่คุณจะป้อนข้าวป้อนน้ำเขา หรือคุณจะฆ่าเขาก่อนที่คุณจะตาย
ครับ
บางครั้งคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้สั่งลาด้วยซ้ำไป
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้โอกาสเขาได้ล้มลุกคลุกคลานให้โอกาสเขาได้พัฒนาตนเองให้โอกาสเขาได้คิดเป็นทำเป็น รู้รับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบสังคมดีกว่าครับเพราะฉะนั้นอย่าไปปล่อยให้เขางมโคง หรือรอวันที่คนจะลากตัวไปเป็นขอทานเลยฮะเสียเวลาเปล่าครับ
แท้จริงแล้วเนี่ยการที่เด็กตาบอดเนี่ยเรียนตามเกณฑ์ปกติก็คือห้าขวบขึ้นไปแล้วค่อยเข้าเรียนหรือว่ามาเรียนก่อนเกณฑ์กำหนดคืออาจจะสองสามขวบเนี่ยพัฒนาการในการเรียนรู้เนี่ยมันต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ทำไมเด็กทั่วไปมีศูนย์ พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนได้ ทำไมเด็กทั่วไปถึงมีเนอร์เซอรี่ที่ ถึงมีเด็ก โรงเรียนอนุบาลมีโรงเรียนที่ดูแลปฐมวัยมีสารพัดกระตุ้นพัฒนาการแสนที่จะไปจ้างครูพิเศษอะไรสารพัดอย่าง
ติวเตอร์
ใช่ไหมครับแล้วทำไมเด็กพวกนี้ถึงไม่มีไม่มีไม่มีความชอบธรรม
ครับ
ยิ่งเขาจะต้องไปใช้ชีวิตในสังคมที่มันมีอุปสรรคเยอะๆเนี่ย มันยิ่งต้องรับคมฮะ มันยิ่งต้องสร้างความแข็งแกร่ง
ครับ
ให้มาก ทำแบบฝึกหัด
ครับ
เขาต้องทำแบบฝึกหัดความทุกข์ยากไว้เยอะๆอย่างที่ท่านพระพรหมคุณาภรณ์บอกเจอความทุกข์ก็จะได้บอกเลยว่าความทุกข์นี้ดีแท้
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะเราทำแบบฝึกหัดมาเยอะ
ครับ
อย่างผมเนี่ยทำแบบฝึกหัดมาเยอะนะมีแต่แผลเป็นเต็มไปหมดเลยเนี่ยแถวหน้าแข้งผมเนี่ย
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยได้มีโอกาส
เจอความลำบากมาก็เออไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมแต่ประเภทไม่เคยเจออะไรเลยเนี่ยไอ้ความลำบากมานิดเดียวก็หงอละ
ครับ
กลัวความทุกข์เนี่ยเขาเรียกว่าพวกกลัวความทุกข์
ครับ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนตาบอดได้ทำแบบฝึกหัดความทุกข์ยากลำบากมาตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
เจอความทุกข์ก็จะสามารถยิ้มสู้ได้
ครับ
เหมือนบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้เรามาตั้งแต่สองสี่เก้าห้า
ครับ อืม
ใช่ไหมเราจะได้ยิ้มสู้ได้ เราจะได้บอกว่าความทุกข์นี้ดีแท้ได้
ครับ
มันช่วยทำให้เราเก่งขึ้นไง
เคยพาลูกไปฝากที่อื่นมาแต่
เขาไม่รับครับเขาไม่รับเขาบอกว่าเด็กเด็กเล็กขนาดนั้นน่ะพัฒนายาก เขาก็เลยว่าเขาก็เลยให้เหตุผลว่า เด็กต่ำกว่า สามขวบหรือสี่ขวบหรือหกขวบเนี่ย คือมัน ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เขาว่าอย่างเงี้ย คือทางทางในด้านองค์กรอื่น นะครับก็ผมก็เลยตัดสินใจเอาลูกมาเรียนที่นี่ดีกว่ามันมันเป็นเรื่องจริงที่ ซึ่งเราได้ได้รับคำปฏิเสธมา แต่โรงเรียนแห่งนี้ ไม่มีคำปฏิเสธ จุดมุ่งหมายของเราก็คืออยากให้เด็ก มีวิวัฒนาการที่ที่สูง ที่สูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆเพราะว่า เหมือนกับคำสุภาษิตว่า ไม้อ่อนยิ่งดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก ถ้าเราฝึกตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆ เขาก็จะได้มีพัฒนาการที่เร็ว เพราะว่าคนปกติเนี่ยเขาจะส่งตั้งแต่ห้าขวบ เอาไปพัฒนาการแต่ อย่างสำหรับคนพิการหรือว่าผู้พิการทางด้านสายตาเนี่ยจะต้องใช้ประสาทสัมผัสจะต้องใช้ความจำให้สูงที่สุด
หลักคิดที่ทำให้ที่นี่รับเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ ส่วนหนึ่งเกิดจากตัวของท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนเอง ซึ่งตาบอดตั้งแต่เกิด ท่านจึงได้ดึงเอาประสบการณ์ในวัยเด็กมาใช้ในโรงเรียน และถ่ายทอดเป็นความรู้ให้กับเด็กๆครับ
จากประสบการณ์ของตัวเองก็คือตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มองไม่เห็นตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะแต่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง คือไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันของตัวเองเกี่ยวกับตัวเองหรือเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เองเพราะว่า คือได้รับการฝึกฝนมาค่ะ ก็เลยอยากให้ ผู้ปกครองเนี่ยที่มีบุตรหลานที่มีความบกพร่องทางการเห็นเนี่ยส่งลูกหลานของท่านเนี่ยเข้าโรงเรียนเฉพาะทางตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะว่าเปรียบเทียบตัวเองกับเด็กสมัยนี้แล้วก็คือเด็กมาอยู่กับเรานี่คือทำอะไรไม่ได้เลยแต่ทำไมเราสามสี่ขวบนี่เราช่วยเหลือตัวเองได้แล้วทั้งที่เราก็มองไม่เห็นเลย
ครับครับ ครับ
ก็เลยอยากจะฝึกไม่อยากให้ไม่อยากให้คนตาดีหรือคนทั่วไปในสังคมหรือครอบครัวเนี่ยมอง มองเด็กคนตาบอดว่าเป็นคนที่ไร้ค่าเป็นภาระกับครอบครัวและสังคม ก็เลยก็เลยถึงทำอย่างนี้
อาจารย์ครับและอย่างทุกวันนี้เนี่ยโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้น้องๆที่ตาบอดเนี่ยที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปีถึง หก ปี ได้เข้ามาศึกษาหรือว่าได้เข้ามาเรียนรู้เนี่ยมันมีมากพอหรือยังในในในสังคมบ้านเรา
จริงๆโรงเรียนสอนคนตาบอดส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะ
ครับ
เขาเขารู้เลยว่าการเตรียมตัวยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
เอาแสดงว่าทุกที่ก็คิดอย่างนี้หมดแล้วฮะ
ส่วนใหญ่คิดอย่างนี้ฮะแต่ว่าอาจจะไม่อายุอาจจะไม่ลงไปน้อยถึงขนาดที่เราที่เรา
<laughs>
เราเปิดโอกาสที่ที่โรงเรียนที่แพร่
ครับ ของเรานี่น้อยที่สุดนี่กี่ขวบ
ของเราเนี่ยมีเด็กสองสามขวบมา
อ๋อก็มีแล้วนะสองสามขวบ
ก็มีนะฮะเพราะเราคิดว่าคนเหล่านี้เนี่ยแค่ฐานะพ่อแม่ก็ยากจนจะตายอยู่แล้ว ถ้าเราปล่อยให้เขาอยู่จนถึงห้าหกขวบเนี่ยดีไม่ดีเป็นขาดอาหารพิการซ้อนก็ไปอีก
<laughs> ครับ
มันไปกันใหญ่
ครับ
นะฮะดีดีไม่ดีพ่อแม่มัดไว้กับเสาเพราะว่ากลัวว่าลูกจะไปตกบันไดเลยเลยกลายเป็น พิการทางร่างกายไปอีก
ครับครับ
นะทั้งขาดอาหารทั้งพิการทางร่างกายกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปกันใหญ่เลยนะฮะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าการเปิดโอกาสให้คนได้เรียนหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะโดยวิธีรูปแบบวิธีการใดก็ตามเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด นะครับแม้ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่รณรงค์ในเรื่องสิทธิการไปเรียนร่วมเรียนรวมในชุมชนยังไงก็ตามเนี่ย
ครับ
ตราบใดที่คนเหล่านั้นไม่มีโอกาสตราบใดที่โรงเรียนใกล้บ้านยังไม่รับตราบใดที่นโยบายของรัฐยังอยู่แต่บนแผ่นกระดาษ และตราบใดที่เรายังไม่สามารถฟ้องสถานศึกษาต่างๆได้
ครับ
ทั่วไปเนี่ย
ครับ
นะโดยสถานศึกษาเหล่านั้นก็ยังอ้างอยู่เสมอว่าไม่พร้อมเนี่ย
ครับ
มันก็ยังจำเป็นต้องมีโรงเรียนทางเลือกหรือแม้ว่าโรงเรียนทุกแห่งในแผ่นดินนี้จะพร้อม ก็ขนาดไปรษณีย์เรายังต้องมีแบบธรรมดา กับกับแบบอะไรนะ อีเอ็มเอส
อีเอ็มเอส ครับ
มันยังว่าโรงเรียนทั่วไปเขายังมีโรงเรียนเฉพาะของหญิงชายเขายังมีโรงเรียนดัดสันดานเขายังมีโรงเรียนสารพัดแบบใช่ไหมครับ
ครับ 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 ครับ
มันจะเสียหายตรงไหนถ้าโรงเรียนสองคนตาบอดมันจะมีโรงเรียนสารพัดรูปแบบ
ครับ ครับ
มันมีหลายเมนูเนี่ยฮะ
แล้วถ้าเกิดพูดถึงโรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ยทุกวันนี้เขา โดยมากเนี่ยเขาให้เด็กที่อายุต่ำกว่าหกขวบเนี่ยเข้าไปเรียน หรือยังหรือว่ามันมันมันมี
เท่าที่ผมทราบมาเนี่ย
ครับ
สี่ห้าขวบเขาก็พอจะอนุโลมหยวนหยวนแต่บาง
ก็แสดงว่าก็มีแล้ว
ฮะแต่บางที่เนี่ยเขาค่อนข้าง strict ว่าต้องหกขวบขึ้น
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันหมายถึงภาระในการดูแล เด็กซึ่งก่อนวัยเรียนเนี่ย
ครับ
หรือปฐมวัยเนี่ยมันเป็นภาระเยอะ
ครับ
แต่จริงๆครูของเราก็ไม่ได้มีความรู้รู้ชำนาญอะไรพิเศษหรอกครับแต่เราคิดว่าเมื่อเทียบกับการให้เขาอยู่ที่บ้านโดยที่พ่อแม่ยากจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อืมครับ ครับ ครับ
เวลาไม่มีเวลามาดูแลลูกเนี่ย มันก็ยังดีกว่า
ครับ
เอามาฝึกให้เขาใช้ช้อนถือตะเกียบเป็นถือช้อนถือส้อมเป็น
ยังดีกว่า
นะครับเดินเหินเป็น มันยังดีกว่าครับ
ครับอาจารย์ครับแสดงว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ให้เด็กที่มีอายุยังน้อยเด็กที่เด็กที่ตาบอดนะครับเข้าไปเรียนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าครับสำหรับโรงเรียนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
ครับ สำหรับโรงเรียน ครับ สำหรับเด็ก
สำหรับตัวเด็กเอง
ครับคือเป้าหมายก็คือให้เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาสูงสุด เท่าที่จะเป็นไปได้ตามเต็มตามศักยภาพของเขาที่มีอยู่ก็ตอนนี้เราก็มีคนเรียนทั้งสายศิลป
ครับ
ศาสตร์สายวิทยาศาสตร์
อ๋อศิลปะก็ ครับ
ไม่หมายถึงว่าศิลปศาสตร์ไงฮะเรามีคนเรียนภาษาเรามีคนเรียนสังคมศาสตร์เรามีคนเรียนกฎหมายเรามีคนเรียน
อ๋อครับครับ
computer science แล้วต่างประเทศหลายแห่งก็มีคนจบ Aerospace Engineering
ครับซึ่งหมายถึงว่าพวกการบินใช่ไหมฮะ
นะครับ ถูกต้อง
ครับ
วิศวกรรมที่เกี่ยวกับการบินหรืออวกาศ
วิศวกรรมการบิน ครับ ครับ
นะฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับก็เรียนได้เหมือนกับคนปกติเลยนะ
คือ คืออย่าไป คืออย่าไปอย่าไปใส่เพดานให้มันมากเกินเหตุ
ครับ ครับ
คือเราต้องคิดว่าเราจะจัดสภาพแวดล้อมยังไงให้เขาเรียนได้อย่างเต็มศักยภาพมากกว่าที่จะไปบอกอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็น่าจะไม่ได้
ครับ
อันนี้ก็กลัวว่าจะลำบาก คือพวกทุกทุกนิยมอ่ะ
ครับ
เนี่ยเวทนานิยมทุกขเวทนานิยมเนี่ย อะไรก็ไม่ได้ ใช่ไหมฮะลำบากไปหมดชีวิตนี้ก็เลยมีแต่ความเศร้าหมองไงคิดถึงแต่หาแต่ความลำบาก
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องคิดหาความเป็นไปได้
นอกจากโรงเรียนแห่งนี้จะมีนโยบายให้เด็กเรียนฟรีไม่เสียค่าเล่าเรียน การเรียนการสอนที่นี่ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เด็กที่นี่เพิ่มขึ้นทุกปี โดยบุคลากรของที่นี่นะครับจะสามารถทำได้ทุกหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยง ครูหรือภารโรง และที่สำคัญโรงเรียนแห่งนี้จะไม่มีการเปลี่ยนครูผู้ฝึกสอน เพราะมองว่าจะมีผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กด้วย
น้องวุ้นน้องวุ้นมาให้น้องวุ้นมาให้เออ เดี๋ยวพับใหม่อ่ะ
โรงเรียนเฉพาะทางส่วนใหญ่อาจจะมีนโยบายที่จะรับเด็กแต่อายุห้าขวบหกขวบขึ้นไป เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะข้อจำกัดในเรื่องการบุคลากร พูดถึงถ้ารับเด็กอายุน้อยๆเนี่ยมันเป็นค่อนข้างจะเป็นภาระนะคะ แต่บุคลากรที่นี่ก็คือทุกคนต้องสามารถทำได้ทุกหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงเป็นภารโรงหรือเป็นครู อยู่ที่นี่เนี่ยทำด้วยใจจริงๆ บุคลากรที่นี่นะคะอยู่อย่างพี่เลี้ยงเนี่ย ก็อยู่อยู่คืออยู่ตั้งแต่สี่แปดมาจนพศเนี่ยห้าสี่เนี่ยก็คือไม่มีการเปลี่ยนที่อื่นเนี่ยเขาจะผลัดเปลี่ยนกันบ่อยๆใช่ไหมคะที่เรานี่จะไม่เปลี่ยนอันนี้คือเขาอยู่ด้วยใจกันจริงๆอะค่ะเราก็มีพี่เลี้ยงฝั่งผู้หญิงคนผู้ชายคนเขาก็ดูแลดูแลอย่างดีค่ะดูแลชนิดแบบคือเขานอนกับเด็กเลยค่ะนอนนอนนอนพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะตื่นตีห้าถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยที่ยังอาบน้ำอะไรเองไม่ได้เขาก็จะอาบน้ำให้ถ้าเด็กผมยาวก็จะมัดผมให้แต่งตัวให้ค่ะ ก็จะค่อยๆฝึกไปค่ะอย่างสมมุติว่าเด็กมาใหม่ๆเลยนะคะจากพี่เลี้ยงเขามีเตียงนอนของเขาเองในหอนี่ใช่ไหมคะ เออเด็กใหม่ๆเนี่ยก็จะคิดถึงผู้ปกครองพี่เลี้ยงเนี่ยเขาก็จะต้องมานอนอยู่กับเด็กจนเด็กคนนั้นชินเนี่ยค่ะถึงจะแยกไปนอนได้อะค่ะแล้วบางเด็กบางคนเนี่ยก็คือจะมีปัญหาเรื่องฉี่อะไรกลางคืนเนี่ยเขาก็ต้องคอยปลุกขึ้นมาฉี่คือค่อนข้างที่จะทำงานหนัก
แล้วมันมีผลกับเด็กนะการที่เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
มีค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนคือเขาชินกับพี่เลี้ยงคนนี้แล้วใช่ไหมคะถ้าเราเปลี่ยนเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าคนใหม่ที่เราจะรับมาเนี่ยนิสัยใจคอเป็นไงคือเขารู้จักนิสัยใจคอกันแล้ว
การพัฒนาการพัฒนาการของเด็กมันจะก็ก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
อืมค่ะแล้วก็จะต่อเนื่องด้วยเพราะว่าเราฝึกตลอดเราไม่ได้ฝึกแล้วหายไป
นักเรียนลองสำรวจเครื่องตัวเอง ว่าเข้าเข้าอินเทอร์เน็ต ตรงอ่า Internet Explorer ได้ไหม นั่นแหละ ใช้ arrow key หรือ cursor นะเลื่อนเลื่อนดูมันจะมีให้เราอ่านข่าวบันเทิงอะไรเยอะแยะ
ก็ได้สี่ห้าปีแล้วครับ
โอ้สี่ห้าปี
ครับ
แล้วอาจารย์เคยคิดที่แบบว่าอยากจะย้ายไปสอนที่อื่นไหม
ก็ไม่ไม่ได้คิดนะครับว่าอยู่ที่นี่ก็มีมีความสุขดี
เหตุที่โรงเรียนไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ปกครองของเด็กๆทำให้โรงเรียนมีปัญหาเรื่องการเงินในบางครั้ง แต่โรงเรียนนี้ก็เน้นที่จะช่วยเหลือตัวเองก่อน ไม่รอคอยความช่วยเหลือแต่เพียงอย่างเดียว โดยการพาเด็กๆออกไปแสดงตามสถานที่ต่างๆ เพื่อแลกกับเงินบริจาค เพื่อเป็นค่าอาหารและใช้จ่ายในส่วนต่างๆที่จำเป็นนะครับ
ส่วนหนึ่งเราได้มาจากสชหรือสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจะได้รายหัวปีละสามหมื่นต่อคนเงินส่วนนี้เราก็เอามาเป็นเงินเดือนครูเงินเดือนพี่เลี้ยงแล้วก็มาใช้ในการบริหารจัดการต่างๆอะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเราได้มาจากผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงถ้าขาดใช่ไหมคะ เราก็จะขอทาง เเด็กเนี่ยไปออกรายการวิทยุบ้างไปอะไรบ้างเลยค่ะไป ไปแสดงความสามารถที่ถนนคนเดินบ้างก็คือไปแสดงตามเวทีเนี่ยแล้วก็เอาขอกล่องบริจาคไปตั้งแต่เราก็ไม่ขาดถึงขนาดนั้นก็คือเราใช้อย่างประหยัดที่สุด อย่างค่าอาหารเนี่ย เด็กคนประมาณเด็กก็ คนทั้งโรงเรียนนี่ก็ประมาณหกสิบกว่าคนใช่ไหมคะแล้วก็จ่ายค่าอาหารวันละพัน วันละพันนี่คือสามมื้อนะคะ
เป้าหมายของโรงเรียนแห่งนี้นอกจากจะต้องการให้เด็กตาบอดเหล่านี้เติบใหญ่รู้จักใช้ชีวิตจะได้ไม่เป็นภาระของสังคมแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่สะท้อนออกมาได้อย่างชัดเจนก็คือความเท่าเทียมและการให้โอกาสที่พวกเขาต้องการให้สังคมนั้นมองเห็นและไม่ได้มองว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่กลุ่มคนชั้นสองของสังคมนะครับ
คือไม่อยากให้พ่อแม่หรือว่าสังคมเนี่ยมองเด็กตาบอดเนี่ยให้เป็นบุคคลชั้นสองอยากให้เห็นคุณค่าของเขาให้โอกาสเขาให้เขาได้แสดงความสามารถส่วนความสามารถที่เขาจะแสดงออกมานั้นน่ะมันจะได้น้อยได้มากเลยมันก็ต้องแตกต่างกับศักยภาพของแต่ละบุคคลขนาดคนตาดีทั่วไปยังสามารถทำอะไรได้ไม่เท่ากันใช่ไหมคะอย่าไปบอกว่าเออไม่ต้องทำตาบอดเนี่ยคือเราไม่ไม่อยากให้สังคมมาสงสารไม่อยากให้สังคมมาเวทนาเราแต่เราอยากให้สังคมให้โอกาสเรามากกว่า
มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกในสังคมที่ไม่ค่อยใฝ่รู้นะเมื่อเราไม่ใฝ่รู้เราก็เลยคิดว่าลูกเราไม่จำเป็นต้องใฝ่รู้ ความรู้มันจะลอยมาเองเทวดาจะเสกความรู้ให้เรา นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ครับ
เอ่อเราก็ต้องแก้เสียใหม่เราก็ต้องหันมาเป็นคนใฝ่รู้ นะครับผู้ปกครองเองก็ต้องรู้จักศึกษาค้นคว้าหาวิชาความรู้เราจะได้คิดว่าลูกเราสมควรใฝ่รู้ด้วย
ครับ
อันที่สองก็คือเวลาเราเจออุปสรรคปัญหาเราก็อย่าไปหงอ
ครับ
เราอย่าไปคิดว่าในโลกนี้มันมีแต่ความทุกข์ยากลำบาก เราก็ต้องยิ้มสู้เหมือนเหมือนบทเพลงพระราชนิพนธ์ นะอันดับสามก็คือว่า เราก็ต้องสร้างเงื่อนไขให้
ครับ
ให้ให้ลูกหลานเราเนี่ย นะเติบโตไปเนี่ยเป็นผู้รับใช้สังคมไม่ใช่สังคมมารับใช้เรา
ครับ
นะถ้าเราโตขึ้นไปให้สังคมมารับใช้เราเนี่ยเราก็จะแบมือขอไปตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเก่งพอมีกึ๋นพอที่จะไปรับใช้สังคมได้ก็คือเป็นผู้รับใช้
อืม ครับครับ ครับ
แล้วอันสุดท้ายครับไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามเนี่ยต้องไม่ยอมจำนน ถ้าผู้ปกครองยอมจำนน แล้วคุณจะสร้างลูกหลานให้เป็นกำลังสำคัญของชาติได้ยังไง
ครับ
นะก็มีสี่อย่างเนี่ยฮะ
ครับ
ใฝ่รู้ยิ้มสู้รับใช้ไม่ยอมจำนน
แท้จริงแล้วการที่พัฒนาการของเด็กคนหนึ่งจะดีขึ้นได้หรือไม่นั้นอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเด็กหรือว่าการฝึกฝนแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับสายตาของคนภายนอกด้วยว่าจะมองคนตาบอดในด้านบวกหรือว่าในด้านลบและไม่ได้ใช้สายตาดีๆของคนอย่างพวกเรานะครับมาเป็นเกณฑ์ตัดสินว่าพวกเขาจะสามารถทำในสิ่งนั้นได้หรือไม่ได้ติดตามชมรายการมองมุมใหม่ได้สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ
อยากจะบอกผู้ปกครองที่มีลูกหลานตาบอดและที่เก็บไว้ที่บ้านนะคะอยากจะให้ท่านเนี่ยเอาเขามาเรียนหนังสือให้เขาได้มีโอกาสได้อยู่ในสังคมไม่ใช่เอาเขาเก็บไว้บ้านเพราะว่าเขาสามารถฝึกฝนได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้เขาได้ฝึกฝนให้ฝึกฝนการช่วยเหลือตัวเองได้เรียนรู้เหมือนคนปกติเขาจะได้อยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่เป็นภาระของใครยืนหยัดได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอพึ่งใคร